วันนี้ เอฟ ซี มาเชียร์เราถึงหน้าร้านเลยยังไงบ้างคะน้องดล
อ๋อก็ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์มาให้กำลังใจกันนะครับก็โอ้โฮแน่นแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะครับ
จริงๆเรากับ เอฟ ซี เจอกันบ่อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อสมัยก่อนบ่อยมากครับแต่สมัยนี้ช่วงนี้ก็เริ่มซาลงเพราะว่าอาจจะเขาเรียกว่าไงใกล้ปีใหม่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็เทศกาลต่างๆครับ
อย่างนี้เราจะมีอะไรมาตอบแทน เอฟ ซี หน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยที่หลายๆคนที่แบบเขายังติดตามเราตั้งแต่ตอนนู้นมาตอนนี้ก็ยังติดตามผลงานเราอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อๆๆมีมีมีแน่นอนครับก็เนี่ยตอนนี้ว่าจะมีนัดกินข้าวกันหลังปีใหม่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่านัดนัดกันใน Twitter อีกทีหนึ่ง
แต่เมื่อกี้ยุ่นนะเขามีนัดกินหมูกระทะกับ เอฟ ซี แล้วนะ
อ๋อเขานัดไปแล้วไง
เขานัดไปแล้วเหลือเราใช่ไหม
ใช่ๆ ผมก็รอแบบให้พี่ยุ่นเขาเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยผมตาม
จริงๆปีหน้าจะมีผลงานซีรีส์วายให้เราได้ติดตามหน่อยไหมคะ
อันนี้ต้องคอยติดตามครับ น่าจะมีหนังแล้วก็อาจจะมีรายการให้คอยติดตามนะครับผม แต่ว่ายังยัง spoil ไม่ได้
ค่ะก็ต้องรอดูว่าจะมีอะไรออกมา
ใช่ครับผมแต่มีให้ติดตามแน่นอนครับ
ใช่ไหม ค่ะอย่างปีใหม่ไปเที่ยวไหนคะ
ปีใหม่ผมว่าผมว่าจะไปเข้าวัดทำบุญแล้วก็อาจจะแวะจากวัดอาจจะไปคอนซงคอนเสิร์ตต่อนิดหน่อย
ก็คือมูก่อน
อาใช่ครับ
มูก่อนแล้วก็ค่อยไปที่ต่อ
อาอะไรประมาณนั้นครับ
<laughs> ปกติเราชอบมูไหมคะ
แล้ว โอ้โฮปกติเหรอครับก็มีบ้างครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะมากครับไม่ค่อยครับ
ก็ ก็คือไปสวดมนต์ข้ามปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สวดมนต์สวดมนต์ข้ามปีก็ได้สวดมนต์ข้ามปีก็ได้
เคยทำไหมนี่
ถ้าเคยก็ปีนี้ปีแรกครับผม
เอาเหรอจะไปกับใครอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> พี่พี่ว่างไหม
อะไรนะ
ไปด้วยกันไหม
ไม่ว่าง
<chuckles>
<laughs> แรงมาก
ไปด้วยกันไหม
อะไรนะ
ถ้าไปก็อาจจะชวนครอบครัวไป
อ๋อก็คือแบบว่าลองสวดมนต์ข้ามปีดูอะไรอย่างงี้แล้วส่วนใหญ่ทุกปีปีใหม่ทำอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ไปคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ตทุกปีเลยเหรอ
คอนเสิร์ตแล้วก็ไปดูพลุ
ปีนี้ก็มีแผนไปดูคอนเสิร์ตแล้ว
มีครับ
ปีที่ไหนอะไรยังไงไหมคะไปที่ไหนคะ
อืมบอกเดี๋ยวก็ตามมาสิไม่ไม่บอกหรอก
ไม่เผื่อเอฟ ซี จะตามไปอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ เอฟ ซี ตามไปให้ตามไปที่วัดแล้วกันนะเจอกันที่วัดวัดพระแก้วแล้วกันเนาะเขามีจัดไหม
โอ้ย ไม่รู้เลยก็ต้องรอดูใช่ไหม
ครับผมต้องรอดูนะว่าจะไปโผล่ที่ไหนใครที่อยู่ไปเคาต์ดาวน์ที่เดียวกันก็ทักทายกันได้ครับ
อาฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตามหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมฝากไอ้ตัวเอ่อ
อะไรนะ
พรีเซนเตอร์ยูเรกาเนี่ยผมฝากได้ไหม
ได้
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับช่วยซัพพง support หน่อยนะฮะเผื่ออนาคตจะได้เป็นแบบเอ่อพรีเซนเตอร์ยูเรกานะครับป๊อปคอร์นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะฮะแล้วก็ปีหน้านะครับผมก็จะมีแบบอ่าหนังแล้วก็รายการให้ติดตามนะยังไงฝากด้วยครับผม
ค่ะโอเคค่ะ